เฮ้ย
อะไร
อย่าบอกนะว่า ลืมสมุดวิชา
เอ้ย
สุขศึกษา
ไอเชื่อพาไปเอาหน่อย เฮียไฟไหม้เหรอวะเฮียไฟไหม้
ลงลิฟต์กันปะ ไม่ได้นะเขาบอกว่าถ้าไฟไหม้อ่ะห้ามลงลิฟต์เด็ดขาดเลยเพราะว่าระหว่างที่เราลงหรือว่าก่อนที่เราจะลงเนี่ยลิฟต์อาจจะโดนตัดไฟไปแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องๆทุกคนคะระหว่างที่ไฟไหม้เราห้ามลงลิฟต์เด็ดขาดค่ะเพราะฉะนั้นลงบันไดดีกว่าเนาะไปลูก